สบายดีพี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์อีกแล้วมาพบมาพ้อกับแม่น้องคอปเตอร์มื้อนี้ก็มาต่อจากคลิปมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะคือมื้อเช้านี่แม่น้องเตอร์ก็ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งก็คือว่า แม่น้องคอปเตอร์ลงไปหาเอาปลาเนาะหรือว่าปลาซิวปลานั่นแหละพี่น้องเอ้ยน้ำมากน้ำท่วมเนาะก็ ปลาก็เลยขึ้นก็เลยลงพี่น้องเอ้ย อัน ที่เฮาเฮ็ด แยงหรือว่าโต้งไว้เนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝนตก แต่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่กับบ่แห้งพี่น้องเอ้ย แมงเตอร์ก็ได้ปลาเนาะแต่เช้าพุ่นก็เอาขึ้นมาแล้วให้ทางป้าเฮา อันปลาใหญ่เฮาเพิ่นเฮ็ดปลาแดกพี่น้องเอ้ยก็ได้อยู่ อัน ปุกหนึงเนาะก็ได้ปลาแดกกระปุกหนึงแล้วก็ตอนนี้ก็แมงคอปเตอร์ก็ได้ขึ้นมาทางเฮือนทางซานพี่ทางเฮือนใหญ่เฮาพี่แหละแมงเตอร์ก็ได้อาบน้ำอาบท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิมาเลือกทางปูทางปลาพี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อัน นี่ปลา ได้ปลาซิวพี่น้องเลยก็มาเลือกอันเซตปลาแดกคือเก่าแหละแต่ปลาใหญ่เฮากะสิอันนั่นเอาเนาะเฮาสิมาปิ้งให้ลูกชายกิน <laughs> หมดมือกับมันตัดโดยสบายดีป้าดุงเนี่ย
โน้สบายดีป้าลุง
โดย กะสิมาเลือกเฮ็ดปลาแดกแน่เนาะเฮาก็กินกับเบิดมันกะนั่นแน่พี่น้องเฮ็ดปลาแดกกินน้ำเนาะแล้วก็มีอันนี้กะสิเอามาเลือกเบิ่งเดี๋ยวสิกลับกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่งสิปรับเป็นกล้องหลังเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นแม่น้องคอปเตอร์ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่คอยให้กำลังใจและกดติดตามชมคลิปของแม่น้องคอปเตอร์ตั้งแต่ต้นจนจบเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณได้หลายขอให้พ่อแม่พี่น้องและ
เลย
เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุขคนร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปเดี๋ยวแม่น้องเตอร์สิกลับเป็นกล้องหลังให้พี่ให้น้องเบิ่งโดย
ไป
นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้องป่างามบ่
ตอนนี้ก็อยู่ในครัวเฮาเนาะ อยู่ในครัวมันก็ฝนพระพี่น้องเอ้ยเปียกๆเปื้อนๆแน่มันเปียกฝนตกลิ้น
พี่น้อง
นี่นะเนาะอันนี้สิเป็นปลาซิว
ไม่หามาหลายพี่แม่
ปลาซิวปลาขาวพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิมาเลือก อันขี้เหงื่ออิหยังใบตองใบแตงข้างในออกเนาะ
แม่
ปลาอันโต้งเอากับถึกโต้งแน่เฮาโต้งแยงแน่เบิ่งสิมาเบิ่งปลาทาง ปลาใหญ่มันก็บ่ค่อยได้อันเตอร์ว่าเปิดบ่ดูค่ะดูเปิดให้ป้าลุงเบิ่งดู เบิ่งแม่ย่อ อืมอ่ะ นี่พี่น้องเอ้ยปลาใหญ่เพิ่นกะ
แม่ตัวนั้น
ได้ซ้ำนี่
แม่แม่แม่ตัวนั้นทรงมาเจ็บซ้ำ
อืมไปอันไว้บัดนี้ ปิดไว้ดูได้ซ้ำนี่เนาะบะแดงให้ทางพ่อไอเตอร์เพิ่น ลงไปยามเมื่ออีก บ่ไปเฝ้ากะคนก็ลักเอาได้เนาะไอ้เตอ คนลักยามพี่น้องเอ้ยถ้าเฮาบ่ ลงยามกลางค่ำกลางคืนกันเนาะ ไปเดี๋ยวแมงเตอร์ก็สิมาเลือกปลาหรือว่าเอือบเกลือเฮ็ดปลาแดกปลานายพี่น้องเอ้ยเนาะมามุก มุกกินเฮากันเนาะไอ้เตอ
โดย
หรือว่าหาตัวใหญ่มันก็ไปปิ้งเอาปลาขาวนี่นะเนาะ ไปเดี๋ยวแมงเตอร์ไปนั่งเลือกก่อนพี่น้องเอ้ย ของทางนาแม่ตู้น้องเชอนั่นคือสีลายเนาะคือเห็น อันน้องเชอเพิ่น ลงไปหน้าแม่ตุ้ยบ่เห็นถ่ายมาให้เบิ่งได้หลายหลายเพราะว่าเพิ่นมีต้อนมีดีเนาะ ปูปลาก็คือสิได้แหละเพิ่นก็แต่นาเฮาบ่มีต้อน เฮาก็โต้งเอาแยงโต้งเอาซื่อ ก็เลยไล่ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย มาเลือกมาเลือกไป
เฮ้ย
เลือกขี้เหนียวออก
นี่แม่แม่ตัวสิ
เก็บใส่ใส่กระชาม
แม่แม่แม่ตัวนี้ก็ก็อันอยู่แต่ตัวนี้วะเนี่ย
ปลารส
ปลารสบะปลารสกะ
ปลารสแล้ว
อันอยู่แต่ปลารสบ่แม่
โดยเอาตัวมันสิเป็นใหญ่สิเฮาก็สิเลือกไว้ปีกเนาะใส่จานนี่พี่น้องเอ้ยนี่ปลาขาวอันนี้
แม่แม่เออแฮปปี้ แม่แม่
นะ
อันปลาที่เขาไว้ปิ้งเหรอเด้อ
ว่าแล้ว
ที่เอาไว้ปิ้ง
ปลาขาวอันนี้เนาะ
มาเลยอ่ะ แม่จิ๊บไหวแม่ปลาซิว
เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อ
อืม
ระวังกล้องก็เห็นอ่ะอันปลาลงมือ
แม่พี่ก่อน
จะจะไปให้ยังเด้ มาตั้งไว้นี่ ปลาขาวพี่น้องเอ้ยเลือกไว้ต่างหากเนาะ
โอ้ย
ปลาซิว เฮาก็สิเอาไปเฮ็ด เบาบ่สุภาพปานใดพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเนาะปลาแดก แต่ถ้าทางพี่น้องทางอื่นก็สิว่าปลาแดกปลาล่าหั่นแหละเนาะ
ไปเลยปลา
ปลาล่า ปลาล่าก็คือปลาแดกบ้านเฮา เอาปลาแดกนี่แหละ โอ้ยมีมัน
นี่นะเอาเลย ตาน้อยมันขับดี
เอาไปดูมันก็ มันก็ไหน
ตานอนทับบนตา
ตานอนเลย นอนเลย
ตานอนทับบุดีพ่ออุ้มใส่น้ำด้วย
เออ
มันอุ้มคักบดี
เฮ้ยสั่งเลย ไอ้ตานอนเลยติ
เออนอนนอนรับสบาย
สวัสดีป้าดุ้งเลย
สบาย
เดี๋ยวได้ปุ่มกอไก่นึง
เว้ย ตกแล้ว
บ่ได้ปุ่มกอไก่บ่ ใช่แม่แป้งเนี่ย
แม่แป้งอยู่เฮือน
อ้าบ่ไปหน้าบ่มันนี่
อืมแม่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 
ได้ไปนะ
ได้บ่ปลานะ
แม่เอ้ยนี่แหละกระปูเนี่ย
มีตู้ได้บ่ปลาอยู่นานะ
ปูเด้อนี่เออได้แหละ
ได้เลย
อืม
โอ้หลายๆบ่
อืมได้ได้กับ
โอ้ยหลายช่ำเพิ่นน่ะ น้องมี ไม่หลายแล้ววะประตูเฮ็ดต้อนบ่
มีนางนางไง
อย่าไปอย่าไปบ่ต้องบายดินไปอย่าไปแม่สิเลือกไปบ่บ่ดินไป สิเลือกผู้เดียวแม่ไปอย่าไป
โดยดิ โดยทำให้ชอบ
ไปดินไปไปดินกับเบมี่เด้อไปเด้อป้าเลือกปลาก็เด้อ
แม่ แม่แม่ให้ไปดิน้ำไม่เปลวเลย
คำโตบ่ได้นะถามแม่ตัวเด้อคำบ่ได้นะมุมุกเด้อถามแม่เด้อ ป้าเตอร์ถามว่าได้บ่ปลานะคำบ่ได้นะเราสิเอาให้เมื่อมุกเสือเด้อมาถามแม่แป้งไปดูไป
บ่เอา
บ่เอาบ่เอาพอดพี่น้อง ไม่อยากถาม
บ่เอาพี่น้อง
บ่เอาพี่น้อง บ่เอาบ่เอาจะบอกพี่น้องเด้อ
บ่เอาพี่น้อง
ปลาไหล
เฮ้ยเด็กในแป้งเอ้ย พอท่าไปใช้มัน
ไป
ไปไปดินไอเตอร์ได้เสยเด้อ
ตานอนครับพอดีครับ
ตาไปนอนเลยพี่น้องเอ้ย เลือกปลาไอเตอร์ก็มาเฉาะอยู่มินข้าวแล้ว เอ๊ะเบิ่ง ปลาตัวโตน้ำข้างหน้าน่ะอันตอนอาม่าเมื่อเช้านี่น่ะ เฮาโตงเฮาเอาแยงโตงน่ะมันบ่ค่อยมีขี้เหงื่อปานใดพี่น้องเอ้ยเอาให้ป้าประเทศประแดกเนาะอันนี้สิเป็นมันถึกโตงถึกโตงน้ำห้วยมันก็เลยมีขี้เหงื่อลาย หน้าเพิ่นมีเฮ็ดต้นเฮ็ดดีคือสิได้ปลาแดกปลานายเนาะ ก็ได้ได้ เฮ็ดพอได้กินได้จ้ำพี่น้องเอ้ย ปลาแดกไป ปลาตัวใหญ่มันตายแล้วมันถูกต้ม เห็นบ่ ปลาขาวมุ่นหน่อยนะ มุกเสียผักอีตูผักขะแยงกับหอมห้อยเลยพี่น้อง นะ เอ๊ะเบิ่ง มันอยากเน่าแล้วมันอยากเปื่อยเพราะมันถึกโต่งเนาะ ปลาใหญ่ก็บ่ได้ลาย มันสิมีห่วยกับมันสิมีอัน ลายเจ้าเฮ็ดพี่น้องเว้ยเพราะว่าอยู่เทิงพุ่นก็มีสองสามเจ้าเนาะมันก็เลยเฮาอยู่ลากหลังหมู่เฮาอยู่สุดหมู่มันก็เลยบ่ได้นาเฮามัน มันสิอยู่ลุ่มลุ่มหน้าคนอื่นทางเทิงพุ่นเพิ่นก็เฮ็ดคือกันเนาะ นาเพิ่นก็อยู่ทางเทิงนาเฮา เพราะว่าเพื่อมันสิผ่านมาหน้าเฮากับป่ามันก็บ่ค่อยอยากมีมันก็บ่ได้ปานใด ปูทางเทิงปูทางหน้าเพิ่นอยู่ทางเทิงก็เพิ่นก็สิ ไล่แน่ เพิ่นอยู่ก่อนเนาะเพิ่นเฮ็ดก่อน รัดน้ำทางหน้าผู้ นี่เฮาก็อยู่ทางหลังหมู่ บ่ได้ปานใด ให้พออยู่พอกิน สิฮุบเอา เก็บเอาปลานี่ ปลาซิวพี่น้องเลย จะเอาไปให้แม่ตู้อัน ผู้เนาะ อยู่ ใกล้บ้านนี่แหละเพราะว่าเราอยู่ผู้เดียวเราก็สิไปให้ละมุก เลยเก็บปลามาให้แม่ตู้มุกกันลูก
มาตู้ยัง
ตู้เปนะ เอาไปให้เพิ่นมุกแน่เราอยู่ผู้เดียวเราคนเฒ่าเอ้ยมี่ก็ว่าบ่เอาแล้วก็ย่าได้แต่เด้อคำโตบ่ได้ก็จังว่าเอาให้ตู้เปไปดูย่างเข้าไปห้องหัวนี่ก็ได้เด้อ
เนี่ย
ไปเมื่อนำไอเตอร์ไปดูไปเอาปลาไปให้แม่ตู้เพิ่นมุกพี่น้องเราอยู่คนเดียวเราเนาะ กะ อันไปให้เพิ่นมุกกิน คนเฒ่าคนโอพี่น้องเลย เอิ้นดาวเด้อลูกเด้อเอิ้นเบิ่งเด้อ แบ่งเอ้ยแบ่งน้องกินน้ำ เฮ็ดปลาแดกน้ำ คนดงเม็ดอีกเด้มาแรงยันโตอีกอยู่พี่น้องเลยน้ำมันขึ้นลายโพดกับบ่ได้เนาะมันมันลายแห้งเนี่ยมันลวดไปทั่วทีบเลย กะ น้ำมันกระแตกกระจายไปปลามันกะชีไปทั่วทีบ ก็เลยบ่ได้ พี่น้องเลยมัน คือมื้อเช้านี่ตอนอัน คือแม่น้องเตอร์ถ่ายคลิปไปมื้อเช้านี่กะ อัน น้ำกำลังมาเนาะกำลังมากับแม่น้องเตอร์เอาขึ้นย่อขึ้นใบบาทหนึงกะ ในดอกถ้วยหนึงเลยพี่น้องเลยปลามันกำลังลงเนาะกะ บัดนี้รถไปย่ออีกบัดนี้มันก็บ่ค่อยได้เพราะว่าน้ำมัน มันขึ้นลาย มันไปน้ำไปทั่วทีบแล้ว ปลาก็ยายไปทั่วทีบเนาะ ก็เลยบ่อยากนั่นไงหมูแดงคำผลตกเติมอีกหมูแดงแห้งแล้วแล้ว ผู้มีตอนไม่ดีค่ะคนสิได้เนาะ มันอยากเน่าพี่น้องเลย ปลา ต้น ปลานั่นปลาโต้งยมโต้ง น้ำทางมันแห้งเนาะ น้ำห้วย ใบไม้ใบตกบักหลาย เห็นหน้าแม่ตุ้ยเนาะเราได้ลายเรามีต้นเราใส่ต้นเราใช้ไอ้นั่นเอา เห็นแมงเชอร์โชคมาให้เบิ่ง โอ้แม่ตุ้ยเราได้ปลาแดกแล้ว แล้วปลาหลายทางเฮ็ดต้นเฮ็ดดีแล้ว เอากระตงน้ำข้างในข้างหน้าซื้อบ่ได้หลายปานใด ฮะยังบ่ทันใดก็ยังวัดมาตอมเลยยังบ่ได้เป็นปลาแดกก็ได้ เป็นโลเม็ดอีกเลย โอ้ย ตัดผักมาอีกกว่านี้แล้วอะไรพี่น้องเลยเพราะว่าแมงเตอร์ เลือกเพิงพอสมควรเนาะ นี่สิเป็นตัวที่มันสีใหญ่แน่เอากะสิเลือกไว้ปิ้งพี่น้องไปปิ้งมื้อแรงพุ่นแหละเนาะตอนนี้ก็มันเลยเวลากินข้าวเที่ยงแล้ว บ่ายโมงบ่ายสองนะ นี่แมงเตอร์เชฟปลาแดกอันนี้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ย เนี่ยงามแท้เนาะ ปลาซิว มาเฮ็ดปลาแดก เฮ็ดจักเพิ่นสิเฮ็ดคือกันอยู่บ่นี่แมงเตอร์จ้ะ เอาเกลือใส่ เดี๋ยวมันเน่าพี่น้อง ต้องใส่หลายแน่เนาะ หมักเกลือไว้ เพิ่นก็เปิดเพลงนะจะว่าเข้ากล้องจังเนาะ เข้าคลิปไปจักเพลง มันสีเข้มแน่ อันแมงเตอร์ก็สิเอาห้ำใส่พร้อมเนาะ ห้ำที่เฮาเกลือเป็ดเกลือไก่ให้แหละพี่น้อง คนใช่ บางคนเพิ่นก็ตำแต่แมงเตอร์บ่ได้ตำ ปกติก็บ่ได้ใส่ห้ำดอกแต่ปีนี้สิเฮ็ดใส่ห้ำลองเบิ่ง แล้วมันสิเป็นที่ใดเด้อ ใส่เกลืออีกก่อนพี่น้องใส่หลายๆยันว่ามันเน่าเนาะ เค็มไว้ก่อน ขออนุญาตเอามือขยำเลยพี่น้องเลย นี่สิเป็นปลาแดกปลาซิว ปลาซิวปลาขาวเฮาพี่น้องเอ้ย ใส่ห้ำหน่อยหน่อยนึง ใส่เกลือ บางคนเพิ่นเฮ็ดกะบางคนกะ มันมันหน่อยพอดีว่าเฮาเฮ็ดกินนะพี่น้องเอ้ยใส่ไปนัวน้ำก็ได้เนาะให้มันนัวแต่แม่น้องเตอร์บ่ได้ใส่ดอกไปนัวแพงพี่น้องเอ้ยถ้าใส่ตอนใช้เจียวใช้หยังเอา บ่ได้ใส่แต่นี่แหละ เดี๋ยวน้ำมันก็ออกเฮาก็บ่ได้ใส่น้ำดอกเนาะเดี๋ยวน้ำมันก็เป็นน้ำเองมัน โอ้ตายเหี้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่เนาะเฮาก็สิใส่กระปุกไว้เลย ไปกินเฮิง เดือนหนึงหรือว่าสองเดือนสองเดือนก็ได้กินแหละพี่น้องเอ้ยมันก็เป็นได้เนาะหรือว่าเฮาก็ป้าไว้เฮิงก็ได้ มีกระปูใส่กระปูก็ได้ใส่หอยก็ได้เนาะเฮ็ดปลาแดกแบบกินส้มกินเมี่ยงหรือว่ากินส้มมะขามเวลาเฮายามเฮาเกี่ยวข้าว หอมๆพี่น้องเอ้ย อืม มีอูน้องไอ้เด้อลูกเด้อไอ้ตาเพิ่นกะ นอน
แม่ว่าอยู่ใช้วิ่งนี่นะ
ไอ้เตอร์บัดอาบน้ำพ่อเพิ่นลูกไปยามเมืองโตงอีกได้ ปุกบ่ใหญ่ทำได้ ไม่ได้ใส่น้ำพี่น้องไงเดี๋ยวมันก็เป็นน้ำเองมันเนาะ เดี๋ยวปลามัน เปื่อยมันหยังกันน้ำก็สิออกมันนี่ เทเบิ่ง นี่ได้เรียบร้อยพี่น้องเลย เอ้ได้ชองปุ๊กมานี่ ในน้ำเพื่อนป้าอีกปุ๊กหนึ่งน้ำนี่ปุ๊กหนึ่งกับปุ๊กตามนี่แหละน้ำเพื่อนป้ากันเนาะ เอาไม่ได้ใส่น้ำนี่เดี๋ยวมันก็เป็นน้ำเองมันเนาะเดี๋ยวแม่งเต้ยก็สิปิดฝาไว้ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะกะสิประมาณนี้แม่น้องเต้ยก็มาเลือกปูเลือกปลาเฮ็ด ปลาแดกพี่น้องเอ้ยเนาะก็เว้า <laughs> เว้าบ่สุภาพปานใดปลาแดกหรือว่าปลาร้าหั่นแหละเฮาก็เฮ็ดไว้กินดนเนาะถ้าประมาณอีกเดือนนึงหรือว่าสองเดือนมันก็จะได้แบบเฮาก็พอได้ชิมได้เนาะสองเดือนขึ้นไปหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ มาก่อนอื่นก็แม่น้องเตอร์ก็สิขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปแม่น้องเตอร์เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะที่สำคัญกับบ่ข้ามโฆษณาของแม่น้องคอปเตอร์เนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องคอปเตอร์ก็สิขอตัวลาลงแล้ว เฮ็ดปลาแดกหรือว่าเฮ็ด ปูปลาเฮาก็แล้วแล้วเนาะ ต่อจากคลิปตอนมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้แม่น้องคอปเตอร์ สิขอกล่าวคำว่าสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะร่ำรวยร่ำรวยกันเบิดสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้แม่น้องเตอร์ไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะ